นี่คือ NIKE ที่ไม่ใช่แบรนด์สินค้า แต่เป็นเทพีแห่งชัยชนะ เจ้าของปีกทองคำที่นำความสำเร็จมาสู่ผู้คน เธอจะมาพร้อมกับปีกขนาดใหญ่ และพวงหรีดลอเรลหรือคบเพลิง ซึ่งมักจะปรากฏตัวอยู่บนเหรียญโอลิมปิก หรือสนามกีฬาสำคัญสำคัญ เพราะเมื่อเทพีไนกี้ปรากฏตัว เธอจะบินอยู่เหนือสนามรบพร้อมมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับชัยชนะ แสนสิริมีการเลือกรูปปั้นเทพีแห่งชัยชนะ มาเป็นจุดหมายตา เพราะเธอไม่ใช่แค่งานศิลป์แต่สื่อถึงพลังแห่งความสำเร็จ ปีกทองอันทรงพลัง พร้อมพวงมาลัยแห่งชัยชนะ NIKE ยืนเด่นเป็นสง่า สะท้อนความสำเร็จในทุกวัน และนี่คือหนึ่งในความใส่ใจของแสนสิริ ที่นำมาศิลปะชั้นสูง มาผสานกับแนวคิดการออกแบบ ให้ทุกรายละเอียดไม่เพียงสวยงาม แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อยู่อาศัย สามารถเข้าไปสัมผัสความสวยงามของเทพีไนกี้ได้ที่ยรินทร์สิริพระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาความสง่างามเหนือกาลเวลา ตามแบบฉบับจอร์เจียนรีไวเวล